ครับนี่คือเหตุการณ์จริงครับ นะที่ บ้านพันศรีนะครับ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่คือสามเณรนะครับอ่าสามเณรวัดแล้วก็ชาวบ้านกำลังหาปลากันอย่างสนุกสนานกันเลยนะครับ ถนนก็ เป็นสภาพแบบนี้นะครับ น้ำกำลังไหลท่วมถนนนะครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับของบ้านพันศรีเลยนะครับสิบปีมีครั้งหนึ่งครับ สิบปีมีครั้งหนึ่งครับสิบปีมีครั้งหนึ่งนะ อ่านี่ก็หลวงพี่เสนครับนะหลวงพี่เสน นะครับอีกแล้วครับพี่เสนครับนะครับเมื่อคืนท่านก็เดินมานะครับ อ๋อนี่คือญาติโยมบ้านพันศรีครับนะมาหาปลาครับ หาปลาครับข่าวสดครับข่าวสด ส่ง ช่องสามครับ อ่าตอนนี้ เด็กๆนะครับกำลังหาปลากันอย่างสนุกสนานกันเลยครับ โอ้ โอ้นี่ญาติโยมกำลังหาปลาหากุ้งกันครับ โอ้ โอ้ปลาร้าเนาะ อ๋อ ได้ปลาร้าแล้ว ญาติโยมกำลังล้างปลาอยู่ครับ อ๋อ นะครับ ถึงแม้ว่าข้าวจะท่วมครับก็มีความสุขตามอัตภาพนะครับ อ่าตามอัตภาพนะครับ นะครับอ่า อ่าไม่ซีเรียสครับนะยังได้ปลาครับน้ำท่วมข้าวแต่ก็ยังได้ปลาครับ นะครับ นะ นะถึงท่วมถนนนี่คือถนนไปทางบ้านตะกุยนะครับ นะบ้านตะกุยนะครับ สภาพก็เป็นแบบนี้ครับนะเด็กๆก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ นะครับสามเณรก็เดินให้กำลังใจนะครับนะพระภิกษุนะครับ ให้กำลังใจญาติโยมครับ นะ เดินไปดูสะพานนะครับเมื่อคืนนี้สะพานได้ขาดลงแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้รถก็กำลังสัญจรไปนะครับมาไปมานะครับ อ่า นี้เด็กๆก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานครับนะ อ๋อ นี่คือญาติโยมบ้านพันศรีครับกำลังหาปลากันอย่างสนุกสนานเลยครับ เมื่อคืนนี้ยังไม่ท่วมนะครับเนี่ยยังไม่ไหลผ่านถนนนะครับเนี่ยตอนนี้กำลังน้ำกำลังไหลผ่านถนนนะครับ
อาจารย์ธวัชชัยรายงาน
รายงานจากอาจารย์ธวัชชัยครับ โดยมีเนนโจ้นะครับเป็นพิธีกรรับเชิญนะครับแล้วก็ มีสุนัขนะครับไอโทนี่ครับ อ่าไอแพนด้าครับแพนด้าครับพิธีกรรับเชิญครับ อ่าเด็กวัดพันศรีวิ่งเล่นน้ำครับนะอย่างสนุกสนานครับนะ
อาจารย์เนนวิ่งได้ไหม
ถึงแม้น้ำจะท่วมทุ่งนานะครับนะถึงแม้จะท่วมทุ่งนาแต่ก็ ชาวบ้านก็ไม่ซีเรียสครับครับได้จับปลากันอย่างสนุกสนานครับ ครับเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับนะ ดูบรรยากาศ น้ำท่วมวันนี้ครับ อ่าเด็กบ้านภาษีก็ขี่รถเล่นครับ
ปลาหมอตัวใหญ่
อ๋อ นี่คือข่าวสดครับข่าวสด นะครับเด็กๆก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับไม่ซีเรียสอะไรเลยครับ นะเป็นปกติของ นะครับของธรรมชาตินะครับนะธรรมชาตินะครับหน้าฝนก็น้ำท่วมครับ ไม่ว่าที่ไหนน้ำก็ท่วมนะครับไม่ว่าที่ไหนน้ำก็ท่วม เนี่ย อ่า เด็กสาวๆวัยรุ่นก็มาหาปลากันครับนะสนุกสนานครับ นะครับเนนบุญรอดก็เดินไปใกล้ๆครับ นะครับ ไปไปถามว่าได้ปลาตัวอะไรบ้างนะครับนะ บุญรอดไม่รู้เรื่องครับบุญรอดไม่รู้เรื่องอะไรหรอกครับนะครับหาปลาก็ไม่เป็นครับบุญรอดครับได้ยิ้มเฉยๆครับ อ่ายิ้มให้กำลังใจน้องๆนะครับ อ่าน้องๆครับ นะน้องๆก็จับปลาไม่เป็นนะครับนะจับปลาไม่เป็นนะครับเดินเดินเดินเล่นเฉยๆนะครับนะถือคุขลังกะละมังปิ๊บไปเรื่อยๆครับ อ่าเตะขยะทิ้งเลยครับไม่ดีนะครับนะน้องสามเณรครับเก็บขยะขึ้นมานะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเป็นมลพิษครับอ่า
เก็บครับเก็บ เด็กดี
โอ้ครับนี่คือหลักกิโลครับ อบจรครับ
หายแต่มึง
จะท่วมหลักกิโลแล้วครับ อ๋อเราก็เดินไปเรื่อยๆครับนะ โดยปีแกนนำโดยพี่เสียนครับนะพี่เสียนนะครับเป็นอนุเถระของพันศรีครับ เดินพระสามเณรนะครับตัวตาครับ ญาติโยมก็ขี่รถผ่านไปผ่านมาครับ นะครับ โอ้ วันนี้ขึ้นมาเยอะครับขึ้นมาเยอะตั้งแต่เมื่อคืนครับ ญาติโยมก็ขี่รถชมวิวไปเรื่อยๆครับ นะครับนานๆมีครั้งหนึ่งครับนานๆมีครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหนานๆครั้งหนึ่ง
อ่านานๆมีครั้งหนึ่งครับน้ำท่วมครับ นะครับนี่คือมีบุญวาสนานะครับที่เนนโจ้ได้มาเจอน้ำท่วมวัดพันศรีครับ นะครับเนนมัดก็มีโอกาสนะครับได้มานะครับปีนี้ครับนะครับ นะได้มาเดินชมวิวนะครับ นะพระอาจารย์ก็ได้มีโอกาสเหมือนกันนะครับนะที่ได้มาเป็นโฆษกหรือได้มาเป็น พิธีกรนะครับนะดำเนินรายการนะครับนะ น้ำท่วมวัดพันศรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ นะ
ทางนู้นไปหมดแล้วอาจารย์
นะครับ อ่า อ่าฝั่งโน้นนะครับนะตอนนี้กำลัง เดินไปหา อ่า เดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆ เหตุการณ์ นะครับ นี่คือสภาพครับสภาพ น้ำท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาไปหมดแล้วครับ นะครับ อันนี้อาจารย์สำลักก็ไม่ได้มานะครับนะอาจารย์สำลักก็นะครับท่านก็ดูแลห้องท่านเนี่ย
สัตว์เป็นอะไรไหมนี่ครับ
อ่า อ่านะครับ นี่คือสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ก็หนีตายกันชนมุนนะครับ อ่าปลาก็นะครับได้น้ำใหม่ก็ดีใจครับปลาก็แหวกว่ายนะครับ